การถ่ายคลิปทำคอนเทนต์นั้น นอกจากภาพชัดแสงสวยแล้ว เรื่องเสียงก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราให้ความสำคัญแค่เรื่องภาพเพียงอย่างเดียวโดยไม่ใส่ใจเรื่องเสียงเลย คลิปที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คือไมโครโฟนไร้สายจากแบรนด์ BOYA รุ่น BYV รุ่นนี้จะเป็นไมค์ที่ใช้กับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะ โดยตัวรับสัญญาณที่เสียบกับมือถือนั้น จะเป็นแบบ USB Type C หรือ Lightning ให้เลือกตอนสั่งซื้อ โดยตัวไมค์นั้นจะเป็นแบบคลิปหนีบที่สามารถหมุนปรับได้ 360 องศาแบบนี้เลย ใช้งานสะดวกมากๆ มีช่องชาร์จเป็นแบบ USB Type C เมื่อชาร์จแบตจนเต็มแล้ว จะใช้งานได้สูงสุด 9 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนด้านข้างจะมีปุ่มสีฟ้าแบบนี้ ซึ่งคือปุ่มสำหรับเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน นี่คือโหมดปกติที่ไม่ได้กดปุ่มตัดเสียงรบกวน ลองฟังดูนะว่าเสียงรบกวนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมากดปุ่มตัดเสียงรบกวนกันดู นี่คือโหมดตัดเสียงรบกวนของไมค์ BOYA BYV ลองฟังดูนะว่าเสียงรบกวนหายไปเยอะไหม ลองฟังดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่สายไลฟ์สดต้องถูกใจมาก ๆ ก็คือ ตัวรับสัญญาณจะมีช่อง USB Type C ที่ทำให้เราสามารถใช้ไมค์พร้อมกับชาร์จแบตมือถือไปพร้อม ๆ กันแบบนี้ได้ด้วย ใครที่มองหาไมค์ไร้สายคุณภาพดีสำหรับถ่ายคอนเทนต์จิ้มที่ตะกร้าหรือลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะ